สวัสดีนะคะ กลับมาพบโลกของการดูดวง เย้ วันนี้นะคะเราก็จะทำการเปิดดวงผู้ศรัทธาประจำวันศุกร์นะคะ ของเดือนกันยายนนะคะ ก่อนเปิดนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดหัวใจตรงนี้เพิ่มเพื่อนกันได้ไม่ติดเพิ่มกันได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าแต่ถ้าใครอยาก exclusive นะคะ อยากดูดวงประจำสัปดาห์ฟรีเน้นย้ำว่าฟรีวันจันทร์ 19.00 น.เข้าเพจดูดวงกับคเณชาพันล้านหน้าเพจพีก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้นะจ๊ะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์นะคะ ขอให้ท่านนะคะ ตั้งจิตตั้งใจนะคะ น้อมพลังมาสู่ไพ่ชุดนี้เราจะใช้ไพ่ทั้งหมด 5 ใบเป็นตัวแทนของท่านนะคะ ว่าดวงของท่านจะเปียงปังปังโปริเย่หรือว่ามีเรื่องอะไรที่เราต้อง แม่ระวังมันหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะ ครบแล้วจ้า ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปกันเลยดีกว่า ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์ใบแรกจะโอ้โห เก้าไม้เท้ามาแล้วจ้า The Devil โอ้โห7ไม้เท้า6ถ้วย สุดท้ายเหรียญไหมโอ้5ถ้วยอีกนะคะ สำหรับไพ่ชุดนี้นะคะสำหรับไพ่ชุดนี้นะคะ คะแนนเต็ม10นะคะ คะแนนเต็ม10คุณเอาไป3คะแนนจ้า ขออภัยด้วยนะคะ สาวกที่เกิดวันศุกร์เดือนกันยานี้เป็นเดือนของการที่พยายามพุทโธ พุทโธพุทโธพยายามให้ใจเราอยู่นิ่งๆเฉยๆซื่อๆอย่าวุบวิบวุบวิบวุบวับนะคะ เพราะว่าไม่ฉะนั้นปัญหาจะมาถึงหน้าบ้านก็เป็นได้นะคะ เอาไพ่มาเลยดีกว่าทำไมอาจารย์ถึงบอกว่าวุบวิบวุบวิบวุบวิบ เนื่องจากคนเกิดวันศุกร์นะคะ คุณได้ไพ่ The Devil ไพ่ The Devil คือไพ่ของอะไรอะไรก็ยังไม่ได้ดั่งใจจ้า เป็นไพ่ของการที่ยังฟาดงวงฟาดงา เป็นไพ่ของบริวาร หรือบุคคลรอบๆข้าง จะทำอะไรมันหนีมันหนีมันนี่มาถึงทำให้ หรือว่าบางคนมาด้วยพระเดชและพระคุณไม่มีมาด้วยผลประโยชน์ทำให้คนที่เกิดวันศุกร์รู้สึกท้อแท้แล้วก็รู้สึกเหนื่อยหนักสาหัสสากรรจ์เพราะทุกอย่างมันไม่ได้ดั่งใจจ้ะพอไม่ได้ดั่งใจปุ๊บเราอยู่ในหมวดที่ต้องทำเองตลอดเวลาสุดท้ายกว่าจะกินข้าวไม่ใช่เที่ยงนะจ๊ะกว่าจะกินข้าวบ่ายสามบ่ายสี่จ้าเป็นไพ่ของการกินข้าวไม่ตรงเวลาเนาะและเป็นไพ่ของการที่คุณจะต้องบริหารแบบดิ้นรนกว่าจะได้อะไรแต่ละอย่างสองอย่างเหงื่อไม่ไหลลงตูดไม่ได้เงินเด็ดขาดกว่าจะได้อะไรสองสามอย่างต้องจี้ต้องพูดต้องใช้ถึงจะได้หรือบางคนคุยกับลูกค้าโอ้โหคุย 2-3 ชั่วโมงพี่คะเดี๋ยวหนูขอตัดสินใจก่อนค่ะฮะ3 ชั่วโมงฉันเขามาตัดสินใจก่อนหรอ บางคนคุยแล้วคุยเล่าคุยอีกคุยไปคุยมา ถึงเวลาปุ๊บพี่คะหนูเอา1ชิ้น 99 ขอส่งฟรีด้วยไหมคะ เฮ้ยอย่างนี้หรอทำให้คนเกิดวันศุกร์บอกเลยว่าเหนื่อยมากๆและโดนบิดนัดบิดคิวได้สูงมากๆเลยค่ะ และก็มาต่อไพ่7ไม้เท้าต้องบอกก่อนนะคะว่าอย่าพึ่งไปคิดว่าเขาจะ say yes กับคุณ อย่าพึ่งว่าเขาจะเซ็นเอกสารผลประโยชน์ OPD ก้อนใหญ่ๆมาให้คุณ และอย่าพึ่ง คิดว่าเราจะพึ่งพาอาศัยเขาได้ เพราะว่าไพ่7ไม้เท้าคือไพ่ของการดิ้นรนในการทำงาน 1สมอง2มือ2เท้า ดิ้นรนอุปสรรคด้วยตัวของตัวเอง มองซ้ายมองขวาไม่มีใครช่วย เราสิต้องถือมีดถือกระบอง เตรียมรบเตรียมสู้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคนเกิดวันศุกร์เดือนกันยานี้จงจำไว้นะจ๊ะ เป็นเดือนของการทำบุญคนบอกขึ้นเด้อ เพราะคุณได้ไพ่5ถ้วย มันคือไพ่ของการที่เราจะเกิดในภาวะตระหนกแล้วก็ตระหนักแล้วก็คิดว่าไม่น่าช่วยเลย ไม่น่าออกเงินให้เลย ไม่น่าไปยุ่งกับเขาเลย มันจะมีคำว่าไม่น่า ไม่น่า ไม่น่า แล้วก็จะเกิดภาวะของการคิดลบ คิดลบ คิดลบ ตรงๆนะคะ ตรงๆ วันนี้ได้แค่3คะแนน ไพ่คุณติดไพ่ติ่งตัวเดียวคือไพ่6ถ้วย ใครเกิดวันศุกร์ก่อนเข้าเดือนกันยาหาเวลานะคะ ไปกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้มีพระคุณ หรือบางท่านอยู่ไกลคุณพ่อคุณแม่ หรือบางท่านคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ได้อยู่แล้ว ให้คุณสามารถซื้อพวงมาลัยหรือไม่ต้องซื้อก็ได้ ไปกราบขอพรพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือพระเกจิ พระอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ พระอาจารย์จ๋า คุณพ่อคุณแม่จ๋าขอพรหน่อยจ้าขอให้ลูกมีแต่ความสุขใดๆก็ตามเนี่ย ให้ขอพรเขาก็จะดีกับตัวของคุณเอง เพราะบอกได้เลยว่าไพ่ชุดนี้ signature ของคุณต้องทำบุญกับพระในบ้านดีที่สุด ไม่ต้องเสียเงินเยอะเพราะว่าไพ่เงินไม่ขึ้นเลยไพ่เงินไม่ขึ้นเลยก็ไม่แนะนำให้เสียเงินเยอะ ให้คุณไปทำความสะอาดเน้นย้ำนะคะ signature การทำบุญของคุณที่เกิดวันศุกร์ให้คุณไปทำความสะอาดหิ้งพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบางคนอาจจะไปทำวัดไปกวาดลานวัดก็เป็นได้ มันจะเป็นการเปิดฤกษ์เปิดทรัพย์ให้กับตัวคุณเอง ส่วนแนวทางความรวยบอกได้เลยนะคะ ให้ซื้อเลขอายุตัวคุณเอง หรืออายุคุณพ่อคุณแม่จะนำความร่ำรวยมาสู่คุณ แต่ดูจากไพ่ F ไม่น้อยๆ แต่พอเพียงเด้อพอดูจากไพ่ยังไม่ปังปังปังปริเยตนะจ๊ะนะจ๊ะก็ขอให้คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าขอให้คุณ lucky in game แล้วก็ lucky in love จำไว้มีสติ มีสติ มีสตินะคะ ไปกันก่อนค่ะสวัสดีค่ะ